พวกเรากำลังจะออกเดินทางไปที่เกาะดอนโพนะคะ เรียกว่าปู่อือลือนะคะ เส้นทางการเดินทางของพวกเรานะคะ นั่งเรืออันแสนยาวนานนะคะ พวกเราก็ชิวๆนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ภูเขาตรงนั้นคือภูลังกานะคะ
เย้ แล้วเด้อเกาะดอนโพ
เครื่องไหว้อลังการมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ สวยงามมากเลย ต่างคนต่างไหว้เดินรอบต้นไทรนะคะ คนมาเยอะมากนะคะ ทั่วทุกสารทิศนะคะ มาไหว้ปู่อือลือนะคะ ช่วงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ เพราะจะอยู่ในช่วงแล้ง ขากลับนะคะ เราก็แวะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ สะดือบึงโขงหลงนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ตะวันก็เป็นใจนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ พี่แสงนะคะ ก็พาเดินชมถนนคนเดินนครพนมนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ริมโขงนะคะ ฟังเพลงชิลๆนะคะ แล้วก็มีอุโมงค์ไฟนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ